ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดสระเกษนะครับตำบลไสหมากอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็วัดสระเกษที่อำเภอเชียรใหญ่ก็เป็นวัดที่สวยงามร่มรื่นนะครับก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศที่วัดสระเกษตำบลไสหมากอำเภอเชียรใหญ่ให้ดูนะครับนี่ครับบริเวณหน้าวัดนะครับทางเข้าวัด ก็ร่มรื่นนะครับ เงียบสงบดีครับ นี่ครับบริเวณวัดสระเกษนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศ ที่วัดสระเกษเรื่อยๆครับ นี่ครับบริเวณด้านหน้าวัดสระเกษนะครับตำบลไสหมาก อำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นี่ครับ ก็อยู่ติดแม่น้ำ ปากพนังนะครับ แม่น้ำปากพนังเชียรใหญ่นะครับก็วัดสระเกษก็อยู่ที่อำเภอเชียรใหญ่ครับ นี่ครับบริเวณวัดก็ร่มรื่นครับ นี่ครับสวยงามครับ นี่ครับติดแม่น้ำเชียรใหญ่ปากพนังครับ นี่ครับบริเวณวัด อ่านี่ครับบรรยากาศในวัดครับ ก็ต้นไม้ร่มรื่นนะครับสวยงาม ตรงนี้ก็เป็นพระศิวลีนะครับ ก็จะมีคาถาบูชาเรียบร้อยครับ คาถาบูชาพระศิวลีครับตั้งนะโมสามจบ นี่ครับบรรยากาศในวัดก็สะอาดร่มรื่นครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวอ่านชื่อพระครูวีรกิจ โกศลนะครับเอ็นธรรมวิโรครับ แล้วก็องค์นี้พระครูบริหารสังฆกิจ เต้ง เขมกโร นี่ครับเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศ เรื่อยๆครับ นี่ครับในบริเวณวัดสระเกศก็ร่มรื่นนะครับว่าอากาศดีครับ ก็วัดสะอาดครับสวยงาม นี่ครับบรรยากาศที่วัดสระเกศนะครับตำบลไสหมากอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช เดี๋ยวพาเดินดูต่อเรื่อยๆครับ นี่ครับจะเห็นว่าต้นไม้อะไรก็ร่มรื่นนะครับสวย ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์หรือว่าวิหารนะครับสวยงาม นี่ครับปลูกต้นไม้อะไรสวยครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นกุฏิกลางน้ำครับไปหอไตรปิฎกนะครับ หอไตรหอไตรกุฏินะครับเจ้าอาวาสตรงนี้ก็เป็นหอไตรกุฏิเจ้าอาวาสครับ นี่ครับที่นั่งอะไรในวัดก็ร่มรื่นครับ ตรงนู้นก็เป็นเมรุครับ นี่ครับบริเวณนี้สวยงามครับมีที่นั่งอะไรเรียบร้อยครับ ห้องน้ำอะไรก็สะอาดครับ นี่ครับอุโบสถสวยงามครับ อุโบสถวัดสระเกศอำเภอเชียรใหญ่ครับ นี่ครับต้นไม้รอบๆก็ปลูกไว้สวยงามครับ นี่ครับที่นั่งอะไรก็ร่มรื่นดีครับ ตรงนี้ก็เป็นกองอนุโมทนา บริเวณวัดก็กว้างขวางครับ มีศาลานั่งเล่นริมน้ำด้วยครับริมแม่น้ำเชียรใหญ่ปากพนัง นี่ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าอุโบสถหรือว่าโบสถ์วัดสระเกศนะครับ สวยงามครับ นี่ครับบรรยากาศร่มรื่นครับ อันนี้ครับริมแม่น้ำครับ เชียรใหญ่ ปากพนังนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่วัดสระเกษอำเภอเชียรใหญ่นะครับตำบลสายหมาก ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่ครับริมแม่น้ำเชียรใหญ่ไปปากพนังก็สวยงามนะครับ ก็วัดจะติดริม แม่น้ำเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ โอเคครับถ่ายบรรยากาศที่วัดสระเกษให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ